สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังเช่นเคยครับ ช่วงหลังจากการชุมนุมเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งมีการกระทำความรุนแรงของม็อบสามนิ้วที่มีต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ ผู้สื่อข่าว และผู้ที่อยู่ร่วมในการชุมนุม มันเลยทำให้ม็อบเกิดความปั่นป่วนเกิดขึ้นครับ เพราะจำนวนคนที่จะมาร่วมเนี่ยมีจำนวนน้อยลงทุกครั้ง และที่น่าจับตามอง และนึกขำๆก็คือการออกมาเขียนข้อความแบนสถานีโทรทัศน์ช่องที่ไม่สนับสนุนการกระทำของม็อบ ก่อนหน้านี้ก็คือช่อง Top News ที วี เจ็ดสิบเจ็ด ของทีมงานคุณกนกและคณะ แต่ตอนนี้ช่องที่ม็อบสามนิ้วเคยชื่นชอบและชื่นชมในการนำเสนอข่าวในทางบวกให้คุณกับพวกเขากลับโดนแบนเสียนี่ ก็คือช่องไทยรัฐทีวีกับช่องแปด แบนกันหมดอย่างนี้แล้วต่อไปจะให้สาวกสามกีบไปดูทีวีช่องไหนกันล่ะครับ ส่วนการป้องกันความรุนแรงในการชุมนุมครั้งต่อไป ใน เฟซบุ๊ก ของเยาวชนปลดแอกหรือ Free Youth ได้โพสต์ข้อควรปฏิบัติให้ผู้ร่วมชุมนุมสามกีบได้ยึดถือก็คือในวันพรุ่งนี้ถ้าพบสลิมหรือเจ้าหน้าที่ที่แฝงตัวในการชุมนุม โปรดปฏิบัติตามดังนี้ ข้อหนึ่ง พยายามสังเกตพฤติกรรมท่าทางต่างๆ สอง ใครมีกล้องหรือโทรศัพท์ให้ถ่ายวิดีโอไว้เพื่อเป็นหลักฐาน ถ้าหากคนกลุ่มนี้เริ่มใช้ความรุนแรงหรือทำให้เกิดการชุมนุมมีความวุ่นวาย สาม ให้กลุ่มชายวงเล็บฝ่ายเราจำนวน สองถึงสาม คนต่อเจ้าหน้าที่หรือสลิมหนึ่งคน เข้าไปล็อกตัวจากทางด้านหลัง โดยให้มือทั้งสองข้างนั้นอยู่ทางด้านหลัง คล้ายการจับกุมตัวของเจ้าหน้าที่ สี่ เน้นย้ำเลย คือห้ามใช้ความรุนแรงเด็ดขาด ล็อกตัวได้ ห้ามเตะหรือต่อยพวกนั้นเลยเด็ดขาด วงเล็บ เพื่อที่ฝ่ายเขาจะได้ไม่มีหลักฐานเอาผิดพวกเรา ห้า ใช้เชือกมัดมือทั้งสองข้าง ยิ่งแน่นยิ่งดี วงเล็บไม่แน่นเกินไป หก เช็คและตรวจสอบอุปกรณ์ที่ก่อความวุ่นวาย หรือหลักฐานอ้างอิงต่างๆ เจ็ด ส่งตัวพวกนี้ให้กับเจ้าหน้าที่ต่อไป วิธีการสังเกต ข้อหนึ่ง หัวเกรียน ท่ายืนตรงยืดอก คล้ายๆกับทหารตำรวจ ข้อสอง มีลักษณะที่คล้ายๆกัน และยืนอยู่เป็นกลุ่มเดียวกัน ข้อสาม มีพฤติกรรมที่แปลกๆ อาทิเช่น ทำตัวห้าวเกินไป ยุยงให้ก่อความรุนแรง ข้อสี่ มีลักษณะท่าทางที่ไม่ดี เช่น ทำตัวเป็นนักเลง ข้อห้า มีอาวุธ ขอบคุณครับ นอกจากนั้นความรุนแรงที่เกิดขึ้นในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ยังส่งผลกระทบต่อผู้สื่อข่าว และผู้อยู่ข้างม็อบหลายคน จนต้องเบิกเนตรเบิกก้นลากันไปตามๆ จาก เฟซบุ๊ก ของป้าต้อม ป้าต้อม พยายามลืมตา เพราะมีคนหลังใหม่มาเยอะ พิมพ์ไม่ไหว ต้องให้คนอื่นพิมพ์ให้ คุณไม่เคยคิดโทษตัวเองเลยใช่ไหม คุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำถูกเหรอ คุณอย่าบอกว่าถูกตำรวจทำร้ายมาตลอด จนครั้งนี้คุณเอาคืน แต่คนที่รับผลกระทบ คือคนทำงานหรือผู้ไม่รู้อิโหนอิเหน่กับสิ่งที่คุณกระทำ คุณอย่าเที่ยวอ้างว่าคนโน้นคนนี้เป็นหนอน คนนี้เป็นหนอน คนนี้เสี้ยมคนนั้นเสี้ยมคนนี้ หันไปมองตัวคุณเองมั่ง บางคนยุเด็กให้ทำเก่งจริงๆ หัดยอมรับตัวเองมั่ง นี่หรือคือสันติวิธี แนวทางที่คุณทำอยู่มันล้มเหลว ผมไม่ได้ว่าแกนนำของพวกคุณ เพราะว่าคุณสั่งสลายการชุมนุมแล้ว แต่ข้อความอหังการของพวกคุณ ไอ้พวกอวดเก่ง อย่าให้ผมต้องลงภาพ เพราะมันชัดเหลือเกิน ภาพบุคคล ภาพคนโยน อย่าทำตัวเป็นพ่อแม่รังแกฉัน น้ำมันที่เข้าตาพวกผม วันนี้มันแค่แสบตา อาจจะทำให้สายตากระทบกระเทือนเล็กน้อย แต่สิ่งที่ทำให้เจ็บที่สุด คือความรู้สึกดีๆ ที่เคยให้ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ